สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้เรามาคุยกันต่อกับโลกิซีซั่นสอง episode สุดท้าย ทั้งข้อสังเกตและบทวิเคราะห์เนื้อเรื่องครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูโลกิและยังดูภาพยนตร์กับซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วนโค้ด The Moof ลด หนึ่งร้อย บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ
You lose. I know.
เอาละเนื่องด้วยเป็น episode สุดท้าย ผมก็ขออนุญาตหยิบเอาประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องมาคุยเป็นเรื่องแรกนั่นก็คือ Loki God of Story เกี่ยวกับ Loki God of Story โดยสรุปก็คือมันมีแรงจูงใจมาจากความต้องการในการฝืนชะตาชีวิตของตนเองของโลกินะครับที่ถูกกำหนดมาให้เป็นเทพเจ้าแห่งความเจ้าเล่ห์เทพแห่งการโกหกวัฏจักรการตายแล้วเกิดใหม่ด้วยกลไกของแร็กนาร็อกที่ลิขิตชะตากรรมของเทพนอร์สก็ทำให้โลกิเวียนว่ายในระบบนี้กระทั่งเขาต้องการจะแก้ไขมันครับซึ่งท้ายสุดมันก็ทำให้โลกิได้กลายเป็น God of Story และเขาสามารถเข้าถึง House of Idea สถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับโลกิสามารถลบเพิ่มหรือว่าเขียนเรื่องราวใหม่ๆได้ตามที่เขาต้องการนั่นทำให้โลกิในสถานะ God of Story จัดเป็นตัวละครที่ทรงพลังมากที่สุดคนหนึ่งใน Marvel Comics เลยก็ว่าได้ ทีนี้พอเราตัดสลับมาในฉบับซีรีส์นะครับบริบทของความต้องการที่จะฝืนลิขิตตนเองมันก็มีเบาะแสมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วล่ะครับในตอนที่โลกิคุยกับซิวี่บนลาเมนติสว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นิยามโลกิคือความพ่ายแพ้หรือเปล่าทว่าโลกิก็ตอบหญิงสาวไปว่าต่อให้แพ้ทว่าพวกเราก็จะรอดมาได้ตลอดเช่นที่ซิวี่รอดมาได้ตั้งแต่ที่ยังเป็นเด็ก
คิดว่าอะไรเป็นคุณสมบัติของโลกิ ที่ลิขิตให้ต้องพ่ายแพ้ตลอด
ไม่
ความพ่ายแพ้ยังสะท้อนไปยังฉากที่ He Who Remains ตอกย้ำกับพระเอกในช่วงกลางเรื่องด้วยนะครับว่าต่อให้เราทดลองอีกกี่พันครั้งสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลงก็คือโลกิจะพ่ายแพ้นัยยะของชะตาลิขิตนี้กำลังบอกกับเรานะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกิทำเพื่อตัวเองเขาจะไม่มีวันชนะได้เลยสังเกตได้จากความพยายามแก้ไขการระเบิดของเครื่องทอเวลาต่อให้ใช้เวลาเป็นพันปีเขาก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ในทางกลับกันเมื่อเขาตกผลึกทางความคิดได้ว่าเขาจะทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อเพื่อนๆที่เขาไม่อยากสูญเสียไปตอนนั้นเองที่คำตอบปรากฏและทางเลือกของเขาก็นำไปสู่การอยู่รอดของมัลติเวิร์สเช่นเช่นในตอนที่ตัดสินใจช่วยชีวิตทอจากธานอสครับแม้เขาจะต้องตายแต่ว่าพี่ชายก็รอดมาได้แล้วก็นำไปสู่ทางออกของ Infinity Saga สรุปให้คุณผู้ชมอีกครั้งก็คือโลกิที่เคยถูกชะตาลิขิตให้เป็นผู้พ่ายแพ้เป็นเทพแห่งความเจ้าเล่ห์เทพแห่งความหลอกลวงตอนนี้เขาได้กลายเป็น God of Story ผู้เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองจากแรงขับเคลื่อนที่ต้องการจะช่วยเหลือทุกๆคน
ข้ารู้เป้าหมายข้า รู้ว่าข้าจะต้องเป็นเทพแบบไหน เพื่อเจ้า เพื่อเราทุกคน
ประเด็นที่สอง เครื่องทอเวลาและ He Who Remains ตอนที่ถลายกลับไปในตอนที่เจอกับ He Who Remains ครั้งแรก ซีนนี้คือฉากที่สำคัญมากๆครับ เพราะมันคลี่คลายปมหลายๆอย่าง เริ่มจากการบอกว่าจริงๆแล้วเขารู้มาตลอดว่าโลกิเกิดเวลาถลายและมีการวนกลับมาที่นี่หลายครั้ง
ฉันรู้เรื่องเวลาถลาย นายคิดว่าใครล่ะที่สร้างทางเอาไว้ให้
เมื่อได้พูดคุยกันแม้ว่าจะไม่ได้บอกเราตรงๆครับแต่มันก็สามารถสรุปได้แล้วล่ะครับว่าคนที่ทำให้โลกิเกิด Time Slipping ก็คือ He Who Remains ส่วนในเชิงของกระบวนการว่าทำยังไงเราต้องพิจารณาจากรากฐานพลังของ He Who Remains กันก่อนนะครับในเรื่องบอกชัดว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่เก่งขึ้นด้วยองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เช่นวิกเตอร์ไทม์ลี่ที่ศึกษาจนเข้าใจว่าสรรพสิ่งล้วนมี Temporal Aura ที่จะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้พื้นฐานความรู้เรื่อง Temporal Aura ก็คงเอามาใช้ต่อยอดจนค้นพบวิธีสร้าง Tempad ที่สามารถควบคุมทุกอย่างที่มี Temporal Aura ได้เช่นการหยุดซิลวี่หรือว่าแม้แต่การลบเธอออกไปจากตรงนั้นซึ่ง He Who Remains สามารถทำได้ง่ายมากๆ
So, seems you figured it all out. Hmm?
จากนั้นในช่วงที่โลกิกับซิลวี่ต่อสู้กัน He Who Remains ก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นคนมาสานต่องานของเขาหลังจากที่เขาได้ส่งต่อตัวเลือกให้กับโลกิกับซิลวี่โลกิที่ออกอาการลังเลและเริ่มทบทวนสิ่งที่ He Who Remains เล่าให้ฟังกับซิลวี่ที่ไม่สนสิ่งอื่นใดนอกจากการแก้แค้น He Who Remains ก็เลยเลือกโลกิแล้วก็มอบสถานะเวลาถลายให้กับเขาจนนำไปสู่เหตุการณ์ในซีซั่นที่สองวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้โลกิค้นพบสัจธรรมด้วยตัวเองครับว่ามันไม่มีทางไหนที่จะยับยั้งการระเบิดของเครื่องทอเวลาหรือแม้แต่สงคราม Multiversal War ได้เว้นแต่วิธีการสร้างเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเท่านั้นโลกิจะได้รับช่วงต่อบทบาทหน้าที่ของเขาอย่างไร้ข้อกังขาแล้วก็ลงมือสังหารซิลวี่
Or kill her. And we protect what we can.
ประเด็นก็คือคุณผู้ชมคิดว่าโลกิลองสังหารซิลวี่ไปแล้วหรือยังครับคือที่ชวนคิดเรื่องนี้ก็เพราะผมแอบรู้สึกว่าตอนที่คุยกันโลกิมีท่าทีและการใช้คำพูดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮียลองไปแล้วหรือเปล่านะแต่ทว่าสุดท้ายถ้าเขาลองสังหารซิลวี่จริงผลที่ออกมามันก็อาจจะไม่ได้ work อย่างที่เขาต้องการเฮียก็เลยถลายกลับมาตรงนี้เพื่อถาม He Who Remains เรื่องเครื่องทอและเขาก็ได้คำตอบว่าเครื่องทอนั้นทำหน้าที่เป็น fail-safe ให้กับเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์มันเปรียบได้กับระเบิดที่ติดตั้งเอาไว้เมื่อทุกอย่างคุมไม่อยู่อีกต่อไปแล้วในตอนที่มันระเบิดออกมานะครับออร่าพลังงานที่กระจายออกไปก็คงทำหน้าที่เหมือนกับ reset charge ขนาดมหึมาที่จะไปลบเส้นแขนงเวลาทั้งหมดให้เหลือไว้เฉพาะเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ He Who Remains บอกว่าสมการนี้ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็จะมีผลลัพธ์เหมือนเดิมฉะนั้นการคิดแบบนอกกรอบก็คือจะต้องเปลี่ยนสมการนี้ใหม่และโลกิก็รู้แล้วว่าเขาอาจจะต้องทำลายเครื่องทอเวลาซึ่งก่อนจะลงมือนะครับเขาก็ข้ามเวลาไปคุยกับโมเบียสและซิลวี่หลักคิดที่ได้จากโมเบียสก็คือเมื่อต้องเผชิญกับภารกิจที่ยากให้มองภาพใหญ่ไว้เสมอและงานยากไม่ใช่งานที่ซับซ้อนเสมอไปแต่มันอาจจะเป็นงานที่เรียบง่ายแต่ต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเพื่อข้ามผ่านความไม่สบายใจต่อการทำงานเหล่านั้นไปให้ได้ในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า burden หรือว่าสิ่งที่ต้องแบกรับเอาไว้ครับ burden มันมีน้ำหนักมากกว่าคำว่า job หรือ work burden เป็นสิ่งที่เราต้องทำและถ้าหลีกหนีจากมันผลเสียจะเกิดขึ้นแน่เช่นเช่นโมเบียสที่ไม่อาจลงมือเผาเด็กชายตัวแปรที่ทะเลดำจนทำให้เจ้าหน้าที่ฮันเตอร์สองคนต้องตาย
Was the thing that had to be done. And by hard, I mean impossible. Now, there's no comfort You just choose your burden.
ฉะนั้นสิ่งที่โมเบียสสอนโลกิก็คือ จงเลือก burden ก่อนความไม่สบายใจของเรา เพราะภาพใหญ่สำคัญที่สุด และ burden ของโลกิในตอนนี้ก็คือการปกป้อง multiverse โมเบียสจึงทำให้พระเอกมั่นใจว่า ยังไงยังไงก็จะต้องทำลายเครื่องทอเวลา ต่อสลับมาที่ซิวี่นะครับ หลักคิดที่ได้จากการคุยกับซิวี่ก็คือ อย่าคิดแทนคนอื่น อย่าอ้างเหตุผลแค่ว่าสิ่งนั้นดีที่สุดแล้วไปตัดสินใจแทน เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือว่าสู้เพื่อตัวเอง ถ้าโลกิเลือกสังหารซิวี่เขาก็คงไม่แตกต่างจากชายผู้คงอยู่ครับ ฉะนั้นสิ่งที่ซิวี่พูดมันก็ทำให้โลกิตกผลึกในความคิดของตนเองว่า เขาจะฝากความหวังไว้กับเพื่อนๆ และเหล่าผู้มีจิตเสรีทุกคน ให้พวกเขาเหล่านั้นได้ตัดสินชะตากรรมของตัวเอง ส่วนเขาจะเลือกทำในสิ่งที่ยากกว่า เหมือนกับตอนที่คุยกับซิวี่ในโรงอาหารนะครับ และในตอนที่คุยกับฮีฮูริเมน
Annihilating is easy. Razing things to the ground is easy. Trying to fix what's broken is hard. Hope is hard.
I made the tough choices. That's why I get the big chair.
ฮีฮูริเมนขึ้นนั่งบัลลังก์ได้เพราะเขาทำสิ่งที่ยาก นั่นเท่ากับว่าโลกิก็เป็นแบบเขาได้ และถ้าเขาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า มันก็จะเทียบเท่ากับการเปลี่ยนแปลงสมการ จุดตั้งต้นและผลลัพธ์ก็จะไม่เหมือนเดิมแน่นอน เมื่อรู้แล้วว่าต้องทำอะไรนะครับ ตอนที่เขากลับไปยังช่วงเวลาที่เครื่องทอกำลังจะระเบิด เราจะสังเกตเห็นสีหน้าและแววตาของโลกิได้อย่างชัดเจนว่า เขาก็เสียใจอยู่ลึกๆที่ต้องจากเพื่อนๆ ก่อนที่จะนำพาตัวเองออกไปด้านนอกอาคาร แล้วก็ใช้พลังของตัวเองทำลายเครื่องทอเกี่ยวกับพลังอันนี้ก็เคยปูเอาไว้แล้วนะครับว่าโลกิเวอร์ชันนี้สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้ อย่างตอนที่ตึกถล่มลงมาในตอนที่อยู่บนดาวลาเมนติส เขาก็ส่งมันกลับขึ้นไปอย่างง่ายดาย ทีนี้เมื่อเครื่องทอเวลาพังลง เส้นเวลาจำนวนมากก็กระจายออกและค่อยๆตายลงครับ โลกิจะค่อยๆจับเส้นเวลามาทีละอัน เสมือนกับว่าเขา enchant มันเพื่อเปิดประตูที่จะนำพาตัวเองให้เข้าไปยังจุดจบของเวลา กระทั่งเมื่อได้นั่งบนบัลลังก์โลกิก็ทำตัวเองให้เป็นคล้ายๆกับเครื่องทอครับเสมือนกับว่าในตอนนี้เขาเป็นดั่งเครื่องหมายเท่ากับให้กับสมการที่เปลี่ยนไปแล้ว ของเดิมที่สมการจะเป็นเส้นตรงหมุนวนเป็นวงกลม แต่ว่าคราวนี้มันเต็มไปด้วยอิสระ แต่แขนงออกไปทั้งบนและล่าง เสมือน multiverse ได้กลายเป็นอิกดราซิลแห่งพหุจักรวาล ผลลัพธ์ที่ตามมาหลังความเปลี่ยนแปลงก็จะประกอบไปด้วยการขึ้นครองบัลลังก์ God of Story ของโลกิทำให้ multiverse และเป้าหมายของ ที วี เอ เปลี่ยนไป เริ่มต้นจากป้ายติดผนังและจอแสดงผลเส้นเวลาก็เปลี่ยนเป็นรูปร่างของอิกดราซิลครับ ข้อความบนป้ายก็เขียนว่าเติบโตไปด้วยกันนะ บำรุงพวกเราก็เท่ากับบำรุงอนาคตที่มั่นคง ภารกิจใหม่ของ ที วี เอ ในยุคของโลกิก็คือการเฝ้าระวัง variant ของ He Who Remains ไม่ให้พวกเขารับรู้ถึงการมีอยู่ของ ที วี เอ ซึ่งอันไหนที่ประชากรบนเส้นเวลานั้นๆจัดการเองได้ ที วี เอ ก็จะไม่เข้าไปยุ่ง อย่างเช่นแคงที่เข้ามาป่วน Earth หกหนึ่งหก ใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ยังไงก็ตามถ้ามองในมุมของ production ที่ทาง Marvel กำลังปูทางไปยัง Avengers Secret War มันก็ทำให้เราคิดต่อนะครับว่าเมื่อเกิดการต่อสู้กันระหว่างไทม์ไลน์ในตอนนั้น ที วี เอ จะเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยหรือเปล่า หรือถ้าประเมินแล้วว่าแต่ละไทม์ไลน์จัดการเองได้ และไม่ส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่ บางที ที วี เอ ก็อาจจะแค่จับตาดูเฉยๆ และไม่เข้าไปรบกวน ฉะนั้นภาพใหญ่ของเราในฐานะคนดูนะครับก็จะเห็นชัดแล้วละครับว่า การที่โลกิเข้ามารับหน้าที่ดูแลเส้นเวลาแทน He Who Remains ก็จะทำให้อีเวนท์ที่เกี่ยวกับ multiverse เกิดขึ้น และก็หาเหตุผลมารองรับได้ง่ายกว่าเดิมแล้วละครับ แถมยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการ connect กับเส้นเวลาจากสื่อและก็ผู้ผลิตอื่นๆได้ง่ายขึ้นด้วย อีกทั้งผลกระทบของการข้ามเส้นเวลาที่จะส่งผลต่อการเกิด incursion ก็น่าจะเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยเช่นกัน ข้อสังเกตถัดมาก็คือ Mobius จะไม่ได้เรียกเส้นเวลาหลักด้วยคำว่า Sacred Timeline อีกแล้วนะครับ แต่จะใช้คำว่า หกหนึ่งหก Adjacent Realm หรือว่าโลกคู่ขนาน หกหนึ่งหก แทน คำพูดนี้มันกำลังจะบอกนะครับว่านับจากนี้เราอาจจะได้เห็นเรื่องราวของเส้นเวลาอื่นๆที่โดดเด่นขึ้นมาไม่แพ้เส้นเวลาหลัก ยกตัวอย่างชัดๆก็จะมี Spider-Verse ของ Sony หรือที่ยังไม่มาแต่เราเดากันไปในวิดีโอ ห้าสิบ ข้อสังเกต Easter Egg และก็ปมเนื้อเรื่องของ The Marvel เกี่ยวกับ End Credit ที่อาจจะเป็นการปูทางไปยังไทม์ไลน์ของ X-Men ครับ เอกสารรายละเอียดตัวแปรที่ Mobius ขอก็มีระบุรหัส เอ็ม เอฟ เอฟ สามห้าสาม ผมลองค้นดูก็ไปเจอจุดเชื่อมโยงจนได้ครับ เอ็ม เอฟ เอฟ สามห้าสาม น่าจะหมายถึง comic Fantastic Four Volume หนึ่ง เล่มที่ สามร้อยห้าสิบสาม วางจำหน่ายเมื่อมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แม้ตัวละครโมเบียสจะปรากฏตัวในหนังสือการ์ตูนเล่มก่อนหน้านี้ แต่ว่าชื่อของเขาจะถูกเปิดเผยใน comic เล่มนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ในขณะเดียวกัน เอ็ม เอฟ เอฟ สามห้าสาม ในฉบับ เอ็ม ซี ยู ก็น่าจะเป็นเส้นเวลาคู่ขนานของดอน variant ของเขาที่ปรากฏตัวใน episode ก่อนหน้านี้ และในตอนใกล้จบ episode สุดท้ายนั่นเองครับ เกี่ยวกับบทบาทของซิวี่ก็เชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมที่สงสัยเหมือนกันว่าทำไม He Who Remains ไม่สังหารซิวี่ไปเลยตั้งแต่แรกๆ ทั้งๆที่เขาก็ทำได้ไม่ยาก ผมวิเคราะห์ว่า He Who Remains อาจจะมองถึงเจตนารมณ์สูงสุดของเขามาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือการหาคนมาทำงานแทนในตำแหน่งของตนเอง
นายทั้งคู่ มาทำแทนฉันเลย โกหกแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว แก่ขึ้นด้วย
เขาพูดชัดนะครับว่าเขาเหนื่อยแล้วอยากพัก และมาถึงตรงนี้ก็คงจะตีความได้ว่าเขาก็ไม่ได้อยากตาย แล้วก็อยากให้เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์คงอยู่ต่อไป นั่นเท่ากับว่าเขาจะต้องทำให้โลกิเชื่อมั่นอย่างสนิทใจ แบบเดียวกับที่เขาเชื่อให้ได้ก่อน และเงื่อนไขสุดท้ายของโลกิก็คือการสังหารซิวี่ ถ้าเขาทำแบบนั้นโลกิก็จะมีกรอบความคิดแบบเดียวกับ He Who Remains โดยสมบูรณ์ การปูทางให้โลกิสังหารเธอจึงเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่จำเป็น He Who Remains ก็เลยไม่ฆ่าซิวี่ครับ แต่ว่าย้ำนะว่าอันนี้เป็นสมมติฐานของผมเท่านั้นครับ Glorious Purpose ลิขิตอันทรงเกียรติจะเป็นชื่อตอนที่ซ้ำกับ episode แรก แต่ว่าแฝงนัยยะแตกต่างกัน ลิขิตอันทรงเกียรติเดิมของโลกิคือการเป็นราชาขึ้นครองบัลลังก์แห่งแอสการ์ด ซึ่งทั้งหมดนั้นคือการทำเพื่อตัวเองล้วนๆครับ ทว่าลิขิตอันทรงเกียรติในตอนจบของพระเอกคนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตามที่ได้เล่าไปในตอนต้นนั่นเอง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ที่มีให้เลือกซื้อได้ตั้งแต่อุปกรณ์พื้นฐานไปจนถึง พี ซี ระดับ High-End สามารถแวะเข้าไปได้ที่ Advice สาขาใกล้บ้านหรือว่าจะสั่งจาก advice dot co dot th ก็ได้นะครับ Advice ยังมีโปรโมชั่นและส่วนลดมากมายตลอดทั้งปีกับของดีราคาคุ้มค่า อีกทั้งคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ก็สามารถใช้โค้ด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกันเพื่อเป็นส่วนลดพิเศษได้ด้วย นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ความรู้ของ โอ บี นั้นมหาศาลในระดับที่โลกิต้องใช้เวลาเรียนรู้นับร้อยปี ข้อเท็จจริงนี้อาจจะไม่ได้สะท้อนความอัจฉริยะแค่อย่างเดียวครับ แต่น่าจะบ่งบอกถึงอายุของ โอ บี ที่อยู่มานับร้อยปี และเขาก็ไม่เคยหยุดหาความรู้ใส่ตัว โอ บี ยังผลิตคู่มือ ที วี เอ Guidebook เล่มใหม่ด้วย ปกก็จะลงชื่อผู้แต่งเอาไว้สองคนได้แก่ ออโรโบรอส และวิกเตอร์ ไทมลีย์ จากนั้นในตอนที่เปิดอ่านมันเหมือนกับว่า โอ บี กำลังคิดถึงวิกเตอร์ครับ และภาพก็ตัดสลับไปให้เห็นเด็กชายวิกเตอร์ที่กำลังทำงานหล่อเทียนไข ทว่าภาพก็ไม่ชัดนะครับว่าบนพื้นบริเวณริมหน้าต่าง คือหนังสือเล่มที่ โอ บี เอามาให้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเอามาให้จริงๆ ผมก็ยังไม่ได้มองว่าจะเกิดผลด้านลบนะครับ เนื่องจากพื้นฐานของวิกเตอร์เท่าที่เห็นเขาจนมาถึงตอนนี้ก็คือ เขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรครับ และถ้าเขาได้องค์ความรู้จาก ที วี เอ Guidebook บางทีตัวละครนี้ก็อาจจะเป็นการปูไปยังซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าวายร้ายคนอื่นๆในอนาคตด้วยก็ได้ ราวาน่าไปปรากฏตัวใน The Void พร้อมกับการได้เห็นพีระมิดและป้ายทุกเวลาของ ที วี เอ ซึ่งเหมือนเป็นนัยยะบอกว่า ที วี เอ ก็เคยถูกพรวนเช่นกัน ส่วนบทบาทของราวาน่าก็ตอบยากนะครับ จะตีความให้เธอโดนทำลายด้วยอะไรออดไปเลยก็ได้ หรือเธออาจจะรอดจากการช่วยเหลือของตัวละครคนอื่นๆ ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ คุณผู้ชมเลยครับ ดูโลกิซีซั่นสองจบแล้วคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ